เราไม่เคยไปดูโมเดลที่พระองค์ท่านได้ทำนะคะพระองค์ท่านจะมาช่วยแก้ปัญหาให้เรานี่นะถ้าเราเดินเที่ยวนะคะ ถ้าเริ่มเริ่มคิดว่าจะเดินนะ ไม่อยากเดินกลับออกมาโครงการพระราชดำริมันใช้ได้แต่ตั้งแต่อดีตจนถึงณปัจจุบันและใช้ได้จริงใช้กัน ประชาชนก็จะได้ไม่ต้องเกรงใจในหลวงเวลาเราใช้น้ำนะคะคือชาวบ้านในละแวกนี้ก็จะได้จากแหล่งทำกินก็สู่แหล่งท่องเที่ยวในช่วงปลายปีแล้ว แต่ปัจจุบันนี้เราดังทั่วจักรวาลแล้วนะคะ เพราะว่าอะไรแทรกตัวลงไปได้ น้ำจะเริ่มเน่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แม่น้ำเพชรบุรีเราเป็นแบบ
เพราะทรงเห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พระราชกรณียกิจ
ว่าชีวิตเรียกเขาว่าน้องใช่ไหมจะหมาจะแมวที่กัดไม่ใช่ทั่วโลกละเพราะฉะนั้นทุกเมนูมีไขมันทั้งหมด เมื่อเวลาเราโกยเข้า
พัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพื้นที่ชุ่มน้ำเทียม
จะขึ้น ไปแหลมโดดขึ้น
โดยใช้วิธีระบายน้ำเสียเข้า
ผักเบี้ยขึ้น
เสียประกอบด้วยบ่อตกตะกอนจำนวนหนึ่งบ่อ บ่อผึ่งละลายอยู่ในน้ำเสีย ด้วยกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์ แบบใช้ออกซิเจนให้ภายในบ่อมีออกซิเจนละลายอยู่ และเกิดกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์ สถานีที่สี่ ระบบพื้นที่ชุ่มน้ำเทียม แต่แตกต่างกันเพียงระบบการขังน้ำเสียในแปลง โดยมี
ช่องว่างระหว่างเซลล์มาปลดปล่อยบริเวณรากขนอ่อน ทำให้จุลินทรีย์เป็นไปอย่างต่อเนื่อง และช่วยกลบทับป้องกันกลิ่นและ
จากกระบวนการสังเคราะห์แสงของสาหร่ายสีเขียวขนาดเล็ก
เนี่ยเนี่ยแปลกเนี่ย น่าจะเป็นช่วงกลางวันกลางวันเนี่ยแล้วก็มา
เดี๋ยวนี้มีเยอะไหม
ทำให้ประชาชนโดยรอบพื้นที่โครงการมีคุณภาพชีวิตที่ดี
โอ้โหจะถ่ายจะถ่ายแบบนั้นอะ ปูตัวน้อยหนึ่ง นู่นนู่นถ่ายทหารนู่น โอ้โหเสียงเข้าวะเนี่ย
เหลือเหรอ
ฟ้า เทมจ้ะ
ก็ต้องขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นครับในกองทัพบกครับที่มีโครงการดีๆครับเพื่อให้กำลังพลในส่วนของสปกทบและก็กองกำลังป้องกันชายแดนครับได้ผ่อนคลายครับหลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทุ่มเท แรงกายแรงใจในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนครับ ก็เป็น ขวัญและกำลังใจให้กำลังพลได้มี กำลังใจสู้และปฏิบัติงานต่อไปครับ
ก็รู้สึก ตื่นเต้นนะครับที่ได้มาอย่างนี้ก็ รู้สึกมีความสุขครับได้ มาดูธรรมชาติอะไรบ้างอย่างเงี้ยมาศึกษาโครงการ พวกบำบัดน้ำเสียอะไรบ้างครับ ก็ ตื่นเต้นดีครับผมว่า
ไปไหน
ไปรอที่รถเลย
ก็ไปอือก้อนชี่
เราไม่มาหยิบ